ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับร้านเพชรไพฑูรย์พระเครื่องนะครับผม สำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 63 แล้วนะครับผม เป็น EP ที่ 63 แล้วนะครับผมวันนี้ผมมีหลวงพ่อเงินจอบใหญ่วัดบางคลานนะครับผมมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผมนี่นะครับองค์นี้เลยนะครับผม เดี๋ยวน้องจะลงกล้องให้ดูนะครับผมกับ EP ที่ 63 นะครับผมกับเหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับผมเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับผม สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับที่ดูแล้วชื่นชอบนะครับสนใจนะครับ <coughs> สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผม นี่เลยนะครับ กระแสเนื้อนะครับผมกระแสเนื้อก็จะออกเหลืองอมเขียวนะครับผมพระมีการผ่านการใช้งานมา พอสมควรนะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้หน้าตาสึกนะครับผมพระลึกนะครับพระลึกคม ชัดนะครับผมองค์นี้นะครับ องค์นี้น่าจะผ่านการล้างมานะครับก่อนจะถึงมือผมน่าจะมีการล้างพระมานะครับผมองค์นี้นะครับ เนื้อหานะครับดูนะครับกระแสเนื้อนี่นะครับเห็นไหมครับแตกขึ้นลายมุ้งแตกเป็นเกล็ดๆเลยนะครับนี่ พลิกหลังมาอย่างนี้คือดูง่ายเลยนะครับผมหลังแอ่นไม่เรียบนะครับธรรมชาติของเหรียญจอบหลวงพ่อเงินก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่นะครับดูกระแสเนื้อนะครับนี่ตรงกลางๆนะครับเห็นแตกเป็นเขาเรียกอะไรแตกเป็นลายมุ้งแตกเป็นเกล็ดๆเลยนะครับนี่จับหูปิงชัดเจนนะครับผมองค์นี้ กระแสเนื้อเก่านะครับกระแสเนื้อเก่าดูง่ายเลยครับผมพิจารณาง่ายเลยครับองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับ ถือว่าสวยสมบูรณ์สภาพน่ารักนะครับผม พระมีผ่านการใช้งานมามั่งนะครับแต่ก็ทำให้พิจารณาง่ายนะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับผม เปิดไว้ที่ 1,500 บาท สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับ ดูและชอบนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0897690849 นะครับ หรือทัก ID Line มาที่ TOON 0897690849 นะครับผม สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับผม ผมพยายามจะส่องให้เห็นหลายๆมุมนะครับให้เห็นมิติพระนะครับดูหูนะครับเนี่ยดูหู ลึกเลยนะครับ ลึกลงไปเลยนะครับ นี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบนี่มันต้องลึกๆ และพระต้องขึ้นมาเด้งๆเป็นองค์แบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมนี่ครับดูมุมนี้นะครับ ดูระหว่างหูนะครับ ระหว่างไหล่นะครับ เป็นไงครับ ลึกตึงเลยนะครับ ผมองค์นี้สวยงามมากนะครับผม พระถึงพระจะสึกพระผ่านการใช้งานมาแต่ดูหน้าตาโดยรวมนี่คือ ทำให้ พระมีมนต์ขลังนะครับพิจารณาง่ายนะครับ องค์นี้พิจารณาง่ายเลยนะครับผม นี่เป็นไงครับลึกไหมครับลึกเลยนะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับ ผมเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับผม สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผม สามารถโทรมาสอบถาม พูดคุยกันได้ที่เบอร์ 0897690849 นะครับ หรือทัก ID Line มาที่ TOON 0897690849 นะครับผมกับรูปกับเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมพิมพ์จอบใหญ่นะครับ องค์นี้เลยนะครับผม เป็นพระบ้านราคาแบ่งปันนะครับผมราคาแบ่งปันเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับผม นี่นะครับนี่เป็นไงครับข้างหน้าเห็นไหมครับพอลงกล้องไปแล้วเนื้อหานี่คือเนื้อผิวนี่ก็คือกระแสเนื้อเหลืองอมเขียวแตกเป็นเกล็ดๆเลยนะครับผม บ่งบอกถึงอายุความเก่านะครับผมของกระแสเนื้อโลหะนะครับ ที่ปรากฏให้เห็นนะครับผมองค์นี้เลยนะครับผม อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหน มารับชมชอบชื่นใจก็กดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับผม เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับนี่นะครับผม สำหรับเราก็เดินทางกันมาถึง EP ที่ 63 แล้วนะครับผม นี่นะครับผมEP ที่ 63 กับเหรียญจอบหลวงพ่อเงินพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่เลยนะครับผม อย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับผมสามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 0897690849 นะครับหรือทัก ID Line มาที่ TOON 0897690849 นะครับผม สำหรับ EP ที่ 63 นี้นะครับผม ผมก็ขอจบการไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใน EP ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ